ครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
เสีย
ครับ
ไปไหนอ่ะ
มาหาเงินครับ
มาหาเงิน
ครับ
โอ้ลูกน้องหนีหมด
ครับ
เลยมาหาเงินตรงเนี้ย
ใช่
เนี่ย
นี่แหละ
อะไรเนี่ย นครหลวง
ครับ
โอ้ตาย ตายแล้ว
ผิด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 
ไม่มีเงินจ่ายลูกน้องเลยลูกน้องไปหมดเลย อันนี้จะเอาทะเบียนมาจำนำป่ะ
ไม่ใช่ผมมาบ้าน
อ๋อ ตายผมก็คิดว่าแต่จะเอาทะเบียนรถมาจำนำ นี่ครับพอด
มารับคืนีบ้าน
ครับพอด
จากคนกรุงเทพ
ีครับ ไอ เขาย้ายออกครับเหตุการณ์ปกติก็เลย มารับคืนนะครับบ้านก็อะไรค่าฟงค่าไฟใช่ไหม
มา
ที่ยังไม่ได้จ่ายก็ นะ
ได้ละลงลงแล้ว วันนี้มา ดูบ้านครับ
ทำไมต้องดูอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องดู
อ๋อพอดีพี่เขาจะจากกรุงเทพ
อ๋อนี่เป็นคนกรุงเทพ
อยู่ที่ไหนครับ
ขายอยู่ลาดพร้าว
กรุงเทพลาดพร้าว
ลาดพร้าว
คนกรุงเทพเลย
ใช่
อ๋อ ไม่อยู่นี่ได้นานยังนี่
อ๋ออยู่ปีกว่า
ถึงไหม
ปีหนึ่งเนาะประมาณปีหนึ่ง
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ปีหนึ่งสัญญา
ปีหนึ่งนะ ครับ
ก็จะกลับก็เลยมารับ
ครับมารับบ้านมา
ก็เลยมาดู
รับกุญแจ
อ๋อ ก็เลยมาดู
มาดู
ผมก็งงว่าทำไมต้องดูด้วย
เอ้า เราก็ต้องมาดูบ้านไงว่ามี
ใช่ไหม
ต่อเติมอะไรบ้างไหมใช่ไหมล่ะ มาดูว่ามันยังอยู่เหมือนเดิมไหม
ฮะ อ๋อ แล้วจะไปไหนล่ะ ต่อหม้อเขาก็ฝังเสาฝังอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไม่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังข้างๆอ่ะเจาะอะไรบ้างไหมเยอะไหม
โอ้ โอ้ครับหยอกหยอกครับหยอกหยอกครับ
นั่นแหละ
อ่ะไป ขึ้นไปไหมอ่ะ ฮะ
ขึ้น
ขึ้นใช่ไหม
บ้าน
จบ
ขึ้นมาข้างบนมันจะกล้องหน่อยนะ
ทำไมครับ
ฮะ
มีอะไรก็พูดมา
อ๋อ เนี่ยบ้านหลังนี้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเลยนะ
ใช่ไหม
ครับ
แจ๋ว
เดี๋ยวไหม
แล้วจะยกให้ใครอ่ะ
อ๋อยังไม่รู้เลยครับ
เขียนพินัยกรรมไว้ยัง
ยัง ลูกกำลังเล็กๆอยู่
ใช่ไหม
ก็จะมี สองห้องทางนี้หนึ่งห้อง
โอ้สองห้องนอนเหรอ
ครับ
มีสองห้องนอน
ครับ ตรงนี้หนึ่ง
เออมันก็สมราคาของเขาแล้วเนาะ
นี่ไม่มีแอร์นะฝั่งนี้
มีไหม
ไม่มีแอร์
อ๋อ
ฝั่งนี้เราจะมองเห็นทิวทัศน์นู่นฝั่งนู้นได้เลยครับเดี๋ยว นี่
เออ มองไปเห็นอู้ แล้วใคร ไปซื้อตรงนั้นอีกอะ
ไหน
นู่นถ้าดูอะเขาก่อกำแพงอะ
ก็นั่นแหละที่ผมถมอ่ะ
นั่นแหละเขาก่อกำแพงอะ
โอเค
ซื้อไอ้อันเนี้ยข้ามคลองเลยนั่นเนี่ยเนาะ
ครับ ก็เฮียเหวงไง
อ๋อ
เจ้าของนี่แหละ
อ๋อมีสอง ห้องนอน
ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มา ผมยังไม่ได้มานอนเลย
จะก็จะนอนทำไม
เอา
ฮะทำไมต้องมานอนด้วย
มาดูห้องข้างหน้าครับ ไฟอะไรติดไหมเนี่ย
อ่ะ อันนี้ก็เข้ามาดูห้องที่สอง โอ้นี่เป็นห้องพระ
นี่เป็นห้องนอน
ห้องนอนนี้
ห้องนี้จะมีแอร์ครับนี่แอร์
อ๋อ
มีแอร์แถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมี ระเบียงข้างนอก นะครับเห็นไหม ร้อนร้อนร้อน บ้านหลังนี้ผมซื้อ ราคา2,800,000นะครับ
2,800,000
2,800,000
อืม
ใช้เงิน
ผ่อน ผ่อนเอาใช่ไหม
ผ่อนเอาครับ ก็คือกู้ธนาคารออมสินนะครับ
อ๋อ
ใช่กู้ธนาคารออมสิน
นี่แหละใช่ไหม
2,600,000เงินตัวเอง200,000จ่าย
นี่แหละ คนเราอ่ะจะรวยอ่ะมันก็ต้องกู้ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีๆแล้วก็มาหาว่าเขารวย
ใช่
เขาหาเงินก็เขาก็ติดหนี้
ครับ ใช่ ผมกู้ออมสินจ่ายเดือนละ26,000 บาท
เออ
ครับจ่ายเดือนละ26,000 บาท แต่ผมโชคดีมาก
อืม
ผมต้องจ่ายบ้านหลังนี้เนาะ ทุกวันที่23ของเดือน
อืม
เป็นเงิน26,000 บาท แต่ผมโชคดีมาก รายได้เงิน YouTube ก็เข้า23
เออ เออ
เหมือนกันเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
ทุกเดือนทุกเดือน
แจ๋ว
แจ๋วเลยครับ
การแหละ
สมพงษ์กันมากเท่ากับบ้านหลังนี้ ผมใช้เงิน YouTube ผ่อนนะครับ
เกือบหมดอย่าง
เหลืออีก3 ปีครับ
เนี่ยบ้านหลังเนี้ย
ครับ
เกือบเป็นไทยแล้ว
2 ล้านกู้มา2.6 ล้าน
อื
ครับ
ม
เชื่อไหมครับว่า บ้านหลังนี้ สัญญาน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะ10 กว่าปีอ่ะ แต่ผมจ่ายเสร็จก่อน
จ่ายเสร็จก่อน
ครับ
เครดิตดี
เพราะว่า ผมจ่ายเดือนละ50,000 บาท
อ่า เครดิตดีไง
ครับ
เขาเรียกว่าเครดิตดี
ไม่คือเราจ่าย50,000เลยไง
อ๋อ
ครับ50,000 บาทจ่ายไปเลย จ่ายครบไปเลย
เกือบเสร็จแล้ว
ฮะ
รีโมทแอร์ ปิด ไม่ปิด ไอ้เบเกอร์นี่เอาตัวนี้ลง ใช่ไหม
อ้าว
ฮะ
พี่เอาลงมันก็หยุดเลยนะยกไปให้มันตัดก่อนดิ
โอ้ ปึ๊บ
นั่นแหละ
นาน
อู้ เสียเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
โอ้
นี่ผมกดปิดก่อน
นี่ ปิด
แล้วมันจะปิด
อ่า อ๋อ
นี่
ดังก๊อบเลย
ครับ ตอนนี้เขาคืนบ้านเราก็มาดูนะครับว่า
และ
บ้านเรามีจบตรงไหนบ้างไหม ข้างๆนี้ อ๋อไม่มีเห็นไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ โปเอาแล้วก็
ครับ อะไรวะ โอ้ ไปห้องน้ำไม่ติดอีก
ไม่ติดหลอดขาด หลอดขาด
เราไม่ช่าง
ว่ามันเท้าตรงไหน หนูก็ไล่ดูนะวันนั้น
มันน่าจะช็อต
ไล่ดูหนูก็เลยไม่ใช้มัน
พอโตมาไม่ดี
อืม
ลอง
เดี๋ยวต้องดีมาก
นี่ไงสอง ห้องน้ำสอง
ดินด่วนเขาบอกว่า จะมาเปิดร้านขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
ตรงนี้
อะไรอะไร
อะไรแต่งรถ
โอ้ย
อะไรแต่งรถบรรทุก
แล้วจะให้ใครขายอ่ะ
นนท์พี่นนท์รับสิ่ง
ใช่ไหม
ครับ
โอ้คือไหมล่ะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะก็คือนะถ้าเขาทำได้
ใช่ไหม
เน้นออนไลน์
สติกเกอร์
ครับ
ส่งอะไรแบบเนี้ย
ส่งเป็นออนไลน์
อ๋อ
ครับ อะไรแต่งอะไรอะไร
ครับพวกฟงพวกไฟเนาะ
ครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปสวนทุเรียนกันครับไปตัดทุเรียนกัน
ครับผม ครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะไปสวนทุเรียนท่านนายกกันเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ